แล้วก็ ก็ให้เขาทำให้แบบเสร็จๆอะ สวยๆอะ ไม่งอแงไม่ดิ้นเพราะช่างเขาบอกว่าถ้าดิ้นแล้วมันจะไม่สวยใช่ไหม โอ้ให้ความร่วมมือแบบสุดๆมาไกลหลายปีติดต่ออยู่ก
ย่างยังไม่เสร็จเลย
ทม บ่ได้
เสร็จแล้วไหม
ฟังลำ
หั่นเป็นมั่งอย่าง
ไอ้ไอ้น้องรถกินแบบไหม้เลยเมื่อกี้
ยัง
สองคน
<laughs> กินไม่ไหม
สองคนป้าหลาน ป้าบอกให้เขาก็หาไอ้ที่คีบไม่ได้ ไม่ครับ
ทำไมที่คีบไปไหน
แต่เอาไป อยู่ตรงนี้แหละรถหาไม่เจอ สองคนเก้ๆกังๆไม่แต่เขาเอาไปกินแล้วอร่อยอร่อยไหมลูก
อร่อยสิ
กุ๊กกิ๊กอร่อยไหมคะ อ่ายกนิ้ว
เจโรส
พ่อลืมไปชอบไปเรียกกุ๊กกิ๊กเรียกชื่อแม่เขาตลอดติดปาก
เรียกแม่
เรียกแม่มันตลอดลืม เพราะเพราะเขาตัวใหญ่เท่าแม่แล้วเราก็
อืมขนาดเจ้าของยังเห่าเลย
นอนไปค่ะนอนไป นะคะอย่าเห่า
ลูกค้าอย่าเห่านะจ๊ะ
ยังจำกันไม่ได้อีกเหรอ มาตั้งนานแล้ว
อย่าเห่านะคะ
เขาอยากออกมาไงพ่อนั่นน่ะ หอมจังเลย น้องบอกหอมจังเลย มีน้องหมาชิสุอยู่สองตัวนะคะ สีขาวกับสีดำ พอเราย่างหมูเขาก็คงหอมมาเขาก็เห่าไง อยากกินเหรอลูกนอนนิ่งๆหนูกินไม่ได้ หนูกินไม่ได้มันเปลือง <laughs> เขาไม่ให้น้องหมาเขากินให้กินอาหารเนี่ยไม่ ไม่อยากให้กินอาหารพวกนี้ลำไส้ก็จะไม่ดี ตามใจไม่ได้นะ น่ะพ่อบอกให้เอาข้างขวา
โดนนะเดี๋ยวจะโดนเดี๋ยวจะโดน
ลองลองข้างขวาสิมันจะได้ถนัดเออ เนี่ยบอกบอกหลานให้ใช้ข้างขวาตัวเองก็ต้องใช้ดิ
เดี๋ยวจะโดน
เป็น กรรมพันธุ์ไงหลานก็ถนัดขวา แล้วไปสอนหลานข้างขวาสิลูกแต่ปู่ใช้ข้างซ้ายอยู่ คืนนี้เสียงแคนไถ่ถาม ว่าลืมทางเมื่อบ้านหรือไป แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าแคนกระซางอุ้ยชิ้นนั้นสวยละ แต่คนลอยฟัง มันช่างมีแหงใจลาย ฉัน
หัวเลย
ช่าง ต้องเป่าเสียงหวานซ้ำบ่ยานอาย
เออ มั่วละ
ยืนยันว่าเจ้าของเป็นไผ อ่อนสอนน้ำใจเจ้าของเสียงแคน ลายสวนเสน่ห์ เสียงแคนเล่นจากแห่งจันทร์ หล่อเลี้ยงคนเหงาไกลบ้าน สู้เพื่อฝันบนทางยากแสน มันต้องย่างไปกินไปมันถึงจะอร่อยนะ ถ้ามันเย็นหมูย่างนี่ค่ะเย็นแล้วไม่อร่อยไม่มีใครแย่ง
มันไม่มีใครแย่งอ่ะดิ
ไม่มีใครแย่งกินเลยเนี่ย
อืม
หลานก็ไปสองชิ้นก็เงียบละ
อืม หายเข้ากีบเมฆไปเลย
ไม่ใช่เราก็คนแก่ทั้งนั้นกินไม่มีไม่มีใครแย่งกินก็ไม่อร่อย
ไม่ไม่สนุกเลย
นะหนู
มันไม่
มันไม่มีเด็กน้อยมาแย่งกันกินนะไม่หนุก
มันต้องมีคนกินแล้วก็แยกแยกกัน
นี่นะคนนั้นมันกินสองชิ้นแล้วเงียบแล้ว
อันนั้นก็ไม่ชอบกิน ชอบ
กินเส้นเขาชอบกินเส้นนุ่น
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมาม่าข้าวมันไก่เป็นนุ่น หมูมีไผ่แย่งกินแล้วไม่มีใครกินเบียร์กับลุงเหรอกินน้ำชา ให้ย่าสิย่าย่ากินน้ำชาไหม
อย่าไม่กิน อย่าไม่กิน
เอามือบังอีกแล้วค่ะ กินปะ
อย่าไม่กิน
สิงกินสิงไหม
อย่ากินกินกินเนี่ย
เฮ้ฮื อย่าบอกฮือ ย่าก็เหมือนหนูหนูก็ไม่กิน สิงสารสัตว์ เสือสิงกระทิงแรด มาค่ะ แม่นผู้ใด เป็นคนเป่าเพนกระสาง แต่พอลอยฟัง มันช่าง